ท่านเปา
สุนเป้า สุนเป้า
ท่านเปา
เอามาให้ข้า
อะไร
เจ้ายังเหลือทางหนีส่งมาเร็ว
สุนเป้า สุนเป้า
รีบไปสิ
สุนเป้า
รีบไป
สุนเป้า
ท่านเปา ท่านเปา
สุนเป้า
รองหัวหน้า ข้าถูกใส่ร้ายท่านต้องเชื่อข้า
รองหัวหน้าหลี
ท่านรองเจ้ากรม
จับตัวเขา
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
ซุนเป้าแหกคุก สมรู้ร่วมคิดกับผู้ต้องสงสัย นี่ก็ตายไปอีกคนแล้วท่านว่าควรทำยังไง ท่านรองไม่พูด ก็ถือว่ายอมรับ งั้นข้าจะทำตามที่ข้าเห็นควร เกรงว่าเรา คงต้องทรมานเขาหน่อยแล้ว
อะไรนะ
ท่านปิง
ท่านเล็งแค่ผลระยะสั้นเหรอ ซุนเป้าเคยเป็นผู้สอดแนม และเป็นคนของศาลต้าหลีถ้าเขาไม่ยอมรับสารภาพนอกจากทรมาน เราก็ไม่มีวิธีอื่นแล้ว ดังนั้นคงต้องล่วงเกินด้วย พาตัวไป
รองหัวหน้า
ท่านปิง
ซุนเป้าทำผิดกฎหมาย กรมอาญาก็แค่ทำตามกฎ